ขณะนี้ 17 นาฬิกานิดๆนะคะ รถตู้ของเวิร์คพอยท์นำลูกไรอัลเดินทางมาถึงเรียบร้อยราบรื่นปลอดภัยแล้วค่ะ ทีมดูแลก็เตรียมพร้อมนะคะ ตากล้องพร้อม เจ้าภาพ
เจ้าภาพไม่ค่อยพร้อมเจ้าภาพ ตื่นเต้น
เจ้าภาพพร้อมไหม
เขาบอกไม่พร้อมตื่นเต้นขนาดนี้
เจ้าภาพพร้อมไหม เจ้าภาพดีใจ
เราเป็นเจ้าภาพเราต้องแบบ
เจ้าภาพดีใจนะคะ ลูกไรอัลมาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยว อีกสักครู่หนึ่งนะคะ ประมาณสัก 20 นาทีค่ะ ก็จะขึ้นทำการแสดงนะคะ ส่วนด้านหน้าแม่ๆก็ มารอกันแล้วค่ะ โอ้โห มาอีกทีหนึ่งเพียบเลย